ก๊าซทำการทดสอบสาร2ชนิด เขาก็บอกมาให้เนาะสาร A เท่ากับเท่านั้นสาร B เท่ากับเท่านี้ก็หยดหยดลงไป คำถามก็คือ จงหาสีของ indicator หลังหยดลงไปตามลำดับนะครับโอเคนะครับถ้าเรียนคุณครูมาเกี่ยวกับพวก indicator น่าจะพอทำได้นะครับไม่น่าจะยากเกินไปกัสทำการทดสอบสาร2ชนิด ที่เราก็ทราบค่า pH ของมันนั่นแหละว่า pH เป็นเท่ากับเท่าไหร่เนาะ โดยใช้ methyl orange ผสมกับ bromothymol blue อัตราส่วน1:1 ด้วยแหละ จงหาสี indicator หลังหยดลงไปในสาร A และ B ตามลำดับแปลว่าก็หยดสาร A ก่อนแล้วจากนั้นก็หยดตรงสาร B ถามว่าสีอะไรเนาะ A กับ B นะครับงั้นเรามาดูวิธีการทำกันก่อนว่าควรทำอย่างไรนะครับ ทุกคนดูตามนะ ข้อนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มของ moderate ก็คือกลางๆนะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ ตอบถูกมั่งผิดมั่งตามเรื่องตามราวนะครับมีคนตอบถูกแค่ 36% เองอะ ดูตาม ก่อนอื่นเราควรทำอย่างไรอ่านโจทย์ก่อน ในโจทย์ข้อนี้นั้นเขาต้องการทราบสีซึ่งเขาก็รู้ pH อยู่แล้วแหละว่า pH ของสาร A เท่ากับเท่านี้ pH ของสาร B เท่ากับเท่านี้โดยใช้ methyl orange ผสมกับ bromothymol blue ในอัตราส่วน1:1 เนาะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นเราควรจะต้องมาดูการเปลี่ยนสีกันก่อนนะครับการเปลี่ยนสีของ methyl orange นะครับ methyl orange เดี๋ยวครูเขียนตัวนี้ดีกว่าเนาะ การเปลี่ยนสีของ methyl orange จะเปลี่ยนสีในช่วง 3.1 ถึง 4.4 ซึ่งถ้าหากว่าตรงนี้จะเป็นโซนสีแดง ถ้าเป็นโซนนี้ก็จะเป็นโซนสีเหลืองไหนตอบกูซิแล้วถ้าโซนตรงกลางจะเป็นโซนสีอะไร
ส้มค่ะสีส้ม
โอเคดีมากนะครับช่วยคุณครูตอบหน่อยนะลูกนะเป็นโซนสีส้มนะครับก็คือแดงส้มเหลือง ต่อไปถ้าเป็น bromothymol blue 6ถึง 7.6 แสดงว่า6ถึง 7.6 ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับ6อยู่ตรงนี้ละกัน แล้วก็ตรงนี้ 7.6 ตรงนี้ละกันนี้เป็น 6.0 ถึง 7.6 ราวๆนี้นะครับคุณครูจะเขียนคล้ายๆกับเป็นเส้นจำนวนอะแต่ว่าต่อกันไปแบบนี้นะครับจะได้เห็นง่ายๆหน่อยนึงเมื่อกี้น่าขยับเหลืองมาหน่อยนิดหน่อยนึงหน่อยเนาะช่างเถอะช่างเถอะ ตัวนี้เป็นสีเหลือง ก็แปลว่า โซนที่อยู่แถวละแวกนี้ก็เป็นสีเหลือง ต่อไป น้ำเงินก็คือ 7.6 ก็คือน้ำเงินทางด้านฝั่งนู้นด้านขวามือนะครับและโซนตรงกลางระหว่างเหลืองกับน้ำเงินเป็นสีอะไร ตรงเนี้ย เป็นสีอะไร ตอบแล้วตอบเร็ว
เขียวหรือเปล่าครับ
เป็นสีเขียวโอเคนะครับก็เป็นสีเขียวนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เริ่มวิเคราะห์ละ ตัวแรก A สาร A ก็คือ 3.5 ถ้าหากว่าเป็น 3.5 ปั๊บแสดงว่าในกรณีของ indicator ด้านบนจะอยู่ในช่วงแถวละแวกนี้ใช่ไหม 3.5 เนาะ 3.5 นะครับ 3.5 สำหรับ indicator ด้านบนจะเป็นสีส้ม ด้านล่างจะเป็นสีเหลืองแสดงว่าถ้าเอาส้มกับเหลืองมาผสมกันจะเป็นสีอะไร ส้มกับเหลืองผสมกันก็จะออกเป็นประมาณว่าสีส้มๆเหลืองๆใช่ไหม เป็นประมาณสีส้มๆเหลืองๆแล้วกันเนาะเอาง่ายๆแล้วกัน ต่อไปส้มๆเหลืองๆก็ควรจะตอบส้มมากกว่าเหลืองนะอันนี้ผิดแดงผิดแดงผิดเห็นปะ ลองเดาต่อสิแล้วคุณจะทำไงต่อ นี่ไง คุณก็ทำต่อ B เท่ากับ 8.5 8.5 ก็ต้องเลย 7.6 ไปแปลว่าอยู่ในละแวกนี้ 8.5 แถวละแวกนี้นะ 8.5 นะครับ งั้น 8.5 ด้านบนก็จะไปตรงกับเส้นของสีเหลืองใช่ไหม ด้านล่างก็จะเป็นตรงกับเส้นสีน้ำเงินจริงหรือเปล่าก็แปลว่าด้านบน methyl orange จะให้สีเหลืองแต่ด้านล่าง bromothymol blue จะให้สีน้ำเงิน ดังนั้นเหลืองบวกน้ำเงินได้สีอะไร บวกเหลืองบวกน้ำเงินก็ต้องได้สีเขียว นะครับเพราะสีเขียวก็ต้องตอบ ข้อนี้แหละ ข้อที่4นะครับ คิดอย่างนี้เปล่า แบบนี้เรียกว่า indicator คู่นะครับก็จะออกข้อสอบประเภทที่ยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือปกติที่เราเจอเนี่ยจะเป็น indicator เดี่ยว คำว่า indicator เดี่ยวหมายถึง ใช้ methyl orange เพียงอย่างเดียวหรือใช้ bromothymol blue เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ตัวนี้เป็น indicator คู่เพราะฉะนั้นเธอก็ต้องคิดแบบคู่นะครับ